สำบายดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาพบกับช่องอินางชาแนลสเปนเฮละอีกแล้วค่ะพี่น้อง มื้อนี้ออกป่าอีกละ หาเห็ดขมพี่น้อง ฤดูกาลแรกของการหาเห็ด ฝนมาหาแรกพี่น้อง ไปดิ มีแต่ดอกเฒ่าๆ จ้ะพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวสิเลาะเบิ่ง แต่ว่ากะย่างเลาะมากะ เบิ่งกันเด้อจ้ะ หากันเด้อ จ้า หลังจากที่เราเลาะมา มันเป็นมีแต่ดอกเฒ่าๆ ก็มาเห็นหมู่หนึ่งจ้ะพี่น้องจ้า นี่จ้ะ ป๊าด พี่น้องเอ้ย ป๊าด พี่น้อง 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 เห็ดขมอันนี้พี่น้องจ้า มันออกจะดนละ อื้อหือ เป็นรีมเลย ขี้ร้ายหากินหมาเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย โอ้โห มันหนักเท่าแม่ เสียดายจ้ะพี่น้อง นี่ดอกหนึ่ง โอ้ เป็นหมู่เลยพี่น้อง อย่าเสียงดังจ้ะ อย่าเสียงดัง อย่าเสียงดัง คนสิมายาก อยู่ในเงาหญ้าพี่น้องจ๋า โอ้ สะออนดิ สะออนดิ ออนซอนหลายๆ พี่น้องเอ้ย ฝนมาหาแรกอะ เริ่มฤดูกาลหาเห็ดอีกแล้วจ้ะพี่น้อง พี่น้องเอ้ย เห็นเห็ดเป็นหมู่เลยพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ บุกป่าหมู่ดงพี่น้อง โอ้ พุ่นน่ะ พี่น้อง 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 พี่น้องเอ้ย เห็ดพี่น้อง เห็ด เห็ดพี่น้อง เห็ด เห็ดยูคาพี่น้อง เห็ดขม เห็ดขมพี่น้อง เห็ดขมพุ่นน่ะ โอ้ เสียดายเฒ่าพี่น้องเอ้ย โอ้โห พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ ของเอเล่เลย สุดท้ายมันเฒ่าพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ เฒ่ากะอย่ามัน เอาใส่กะต่าคือเก่าพี่น้อง เอ้า คนหลายๆ พี่น้อง คนหลาย กะอย่าเพิ่น นะพี่น้องเอ้ย เก็บใส่ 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 คนสิมาญาดพี่น้อง คนสิมาญาด โอ้ย เสียดายมันเฒ่าแฮงแหมพี่น้อง บ่จักเห็ดออกแหม ฝนหากะตก เฮ็ดจั่งใดจั่งมาลักออกเห็ดแหม เห็ดลักออก เห็ดผีบ้านี่แหม โอ้ นะพี่น้อง คนเอิ้น คนเอิ้น คนสิมาญาด ฟ้าวเอา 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 เขาเจ้าเอิ้นเฮา เขาเจ้าเอิ้นเฮา พุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ ออนซอนหลายๆ พี่น้อง เดี๋ยวหาต่อไป โอ้ย ดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกหนึ่ง เดี๋ยวหาตอนต่อไปก่อนพี่น้องเอ้ย มันเฒ่าแฮง โอ้ย เฒ่าก็อย่าแซ่บครับ เห็ดอันนี้ แซ่บแซ่บ เห็ดขมนี่จ้ะพี่น้องจ้ะ ถ่ายทำให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งนะแม่ ได้ดอกงามๆ กันเลย โอ้ย ยายอันนี้ โอ้ นี่เดี๋ยวหากเห็นดอกหนุ่มพี่น้องเอ้ย นี่นะ โอ้ ให้เก็บเบิ่ง เบิ่งกันเด้อ ดอกหนุ่มอุตุปุตะปิ เอ้า มาเจาะเหยียบเสยไหม หมุนเอเละ ไป ตัวของเฮานะ ยายนี่ก็หมานเด้ ไปหาไป โอ้ มีแต่ดอกนุ่มๆ เนาะทางนี้เนาะ อ๋อ ผู้ข้าเห็นคือมีแต่ดอกเฒ่าๆ แท้ว่า หาอีกก่อนเด้อ เตะไป ไปหา ผู้ข้าคือเห็นแต่ดอกเฒ่าๆ แท้ซะ ให้ดี ให้ดี ดอกเฒ่า ดอกหนุ่ม ดอกเฒ่า ให้ดี นี่ หมู่นี้สี่ห้าดอก แต่ว่าดอกเฒ่าพี่น้อง เห็นแต่ดอกเฒ่าๆ คนกะเฒ่า หาเห็ดได้ดอกแต่เฒ่าๆ หาอีกก่อน อู้ กระดอกใหญ่ตัวพุ้นนะ พุ้นนะ พุ้นนะ <laughs> สองดอกซ้อนกันเลย พุ้นนะ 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 สะออนซ้อน ออนซ้อนหลายๆ พี่น้องเอ้ย ผลงานเต็มกระต่าแล้วจ้า ใส่ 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 มีหยังอันนี้ มีหยังอันนี้พี่น้อง มีหยังอันนี้ คือเป็นตาขี้เดียดแท้ ป๊าด ป๊าด นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง ป๊าด สองดอก ป๊าด เป็นตาขี้เดียดแท้ สิได้ ป๊าด อันนี้งาม อันนี้งาม เป็นหมู่เลย อ่อนซ้อนเด้ บาดพี่น้อง ป๊าด งัด ป๊าด ดอกหนุ่มแท้ เอ้า แม่นี่ก็ ผู้นี้ก็สิเต็มกะต่าคือกันเด้อยายนี่ โอ้ เก็บให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งก่อนเด้อ ปาด ปื๊ด พุ้นน่ะ ปาด พุ้นน่ะ ไปบัดนี้พี่น้อง หาต่อไป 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 ปาด พี่น้อง เป็นดอกเห็ดหรือแม่นอีหยังอันนี้พี่น้องเอ้ย ยายพี่ดี ดอกงามแท้นี่ ปาด ขาเฮากำปั้นเลยวะ ดอก ดอก ปาด แม่นอีหยังคือเป็นตาเบื่อแท้พี่น้อง อ่อนซ้อนหลายเลย ตาย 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 ใช่ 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 พี่น้อง โอ้โห ขึ้นไปเอากะต่าก่อนเด้อบัดนี้เด้อ อันนี้มาส่องเบิ่งพุ่นน่ะ อ่อนซ้อน อ่อนซ้อนพี่น้อง เอา เก็บเอา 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 เอาละค่ะ พี่น้อง มาฮอดเฮือนฮอดซานแล้วจ้ะพี่น้อง ออกจากป่ามาแล้วพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ผลงานที่ได้มื้อนี้ค่ะ อ่อนซ้อนหลายพี่น้องจ้า เก็บออกลูก เก็บออก น้องขวัญเก็บออกเลย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ฤดูการหาเห็ดครั้งแรก ครั้งแรกของปี เอ้ย ดอกใหญ่มากนะ ขวัญ ดอกใหญ่มาก ดอกใหญ่ขนาดเลย พุ้นน่ะ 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 พุ้นน่ะ
ดอกใหญ่
พุ้นน่ะพี่น้องเอ้ย อ่อนซ้อนหลาย มีแต่ดอกงามๆ ดอกใหญ่เต็มกะต่าพุ้นน่ะ นี่ดอกงามๆ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ อ่ะ เก็บน้องขวัญเก็บ เออ พุ้นน่ะ ใหญ่ส่ำหน้าน้องขวัญเลย นี่แหละนะคะ ผลงานที่ได้มื้อนี้ โอ้ย เมื่อยแฮง ก่อนจากกันไปคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้ช่องอินางชาแนลสปินไลท์ด้วยจ้ะพี่น้อง อ่ะ น้องขวัญบ๊ายบายหน่อย บ๊ายบายท่านผู้ชมหน่อยพี่น้อง เอ้ย <laughs> บ๊ายบาย